สวัสดีครับ พบกับเรานะครับลุงตู้พาเที่ยว แต่วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปรับภรรยากลับบ้านกันนะครับ นี่ น้องหมาเขารอแล้ว คิดถึงแม่เขาแล้ว พี่แววด้วย ไปเดี๋ยว ว่าจะไปซื้อข้าวก่อน ข้าวให้ เขากิน เขาจะกินไอ้นี่พริกเผาหมูกรอบ เพราะตอนนี้เที่ยงละ จะเที่ยง เดี๋ยวไม่รู้พยาบาลจะปล่อยให้กลับเมื่อไหร่นะครับ อาจจะไม่บ่ายก็ จะเย็น นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ กลับบ้านเรากัน น้องหมาอยู่บ้านอย่าดื้อนะ ไปปิดไฟปิดไฟ ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเลยไม่ต้องออกเลย นี่พี่น้อยจะออกอย่างเดียวเลยนี่นะเดี๋ยวมาไปรับแป้งก่อน ไป มีสายเข้า ขอให้เป็นสายจากโรงพยาบาลมารับกลับได้นะโอ้ส่งของเหรอ ฮัลโหลครับ ครับครับมาเลยพี่อยู่บ้าน ไปเลยครับ ไปรับภรรยากลับบ้านเดี๋ยว ปิดบ้านปิดช่องให้เรียบร้อยกันครับ อ๋อจะให้กลับกี่โมงเนาะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นวันนี้อย่างช้าก็น่าจะเย็นนะฮะ ต้องล็อกบ้านมีคนอยู่บ้าน บ้านเหงาเลยอะ เดี๋ยวให้น้องหมาเขาเฝ้าบ้านกันไปก่อนครับ นี่จะเป็นลุงตู้ของเราไหม จอดยาวๆเลย หลังจาก ที่เขาป่วย ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้นั่งรถเล่นไม่ได้ขับรถเล่น นี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับมีโปรแกรมว่าจะไปกัน เขาอยากเที่ยวละเขาหลังจากป่วยมาหลายวัน ดูสิเนี่ยดูเห็นน้องหมาแอบมองอยู่ไหม พี่น้อยกับพี่เวลเนี่ย ไปเราขึ้นรถกัน เดี๋ยวไปซื้อ ข้าวหมูกรอบ ไม่ใช่พริกเผาหมูกรอบให้เขาก่อน ของโปรดเขาเลย อึ๊บ มา ขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่ ร้อนจัง เดี๋ยวผมจะเล่าสาเหตุที่เขาป่วยนะครับ เขาก็ไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เหมือนคนที่เขาตั้งท้องอะครับ แต่ในท้องไม่มีตัวอ่อน หมอก็ต้องให้ขูด มดลูก เป็นอย่างนี้มา3 ครั้งแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นครั้งที่3ผมกับแฟนเนี่ยอยากจะมีลูกมากนะ แต่ตั้งท้องทีไรก็เป็นเขาเรียก อาการอะไรอะ ท้องลมครับ ท้องลม หมอเรียกท้องลม มีถุงตั้งครรภ์แต่จะไม่มี ตัวอ่อน เขาก็เลยต้อง ดูดถุงตั้งครรภ์ออก แล้วก็ขูดมดลูก เผื่อว่าครั้งหน้าก็ให้มดลูกสะอาดครับ ให้มีลูกง่ายๆ อะไรอย่างนี้ ขออนุญาตนะครับ ร้านข้าว หาร้านข้าวสักครู่ครับ ของโปรดเขาเลยพริกเผาหมูกรอบเจ้านี้ ช่วงนี้ลุงตู้ก็จะเงียบๆไปไม่ได้ ไปแคมป์เลย ขายไหมเนาะไปหากัน วันนี้ขายไหมครับ
ขายจ้า
เอาพริกเผาหมูกรอบไข่ดาว2 กล่องครับพี่
ฝากร้านพี่ขายแต่กะเพราจ้า
อ๋อโทษทีพี่ผมโทรผิดนะครับผมโทรผิดร้าน ครับครับ โทรผิดร้าน เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ ใช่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  ขออนุญาตรัดเข็มขัด อันตราย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขายไหมครับ
ขายค่ะ
เอาพริกเผาหมูกรอบไข่ดาว2 กล่องครับพี่
ค่ะแต่รอหน่อยนะหลายคิวแล้ว
ครับครับอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอา
กี่กล่องคะ
2 กล่องครับ2 กล่อง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ มา เรามาต่อกัน ยังไงล่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่พบสาเหตุนะว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเกิดจากเป็นจากเราตัวผู้ชายหรือว่า ตัวคุณผู้หญิงนะ ถามหมอหมอก็ยังไม่เข้าใจแต่เขาแนะนำให้ไปตรวจ ที่แลบ ว่าเป็นที่ผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงครับ เพราะว่าคร่าวๆก็อยู่ที่ราวๆ20,000 กว่า แต่ก็ผมก็ว่าจะไปตรวจเดือนหน้านะครับ เพราะ เราก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่า เกิดอะไรขึ้น แต่บางทีแล้วเด็กบางคนเขาตัวเล็กๆน้อยๆเขามี อายุน้อยๆนี่มีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว ผมสองคนก็อายุเยอะแล้วเนาะ อย่างน้องหมา ก็อยากมีลูกกับเขาบ้างอะแหละ เพราะแฟนเขาก็เจ็บด้วยขูดมดลูกบ่อยๆมากเขาก็เจ็บ ก็เลย เดี๋ยวปรึกษาหมออีกทีแล้วกัน อันนี้มันเป็นท้องที่3แล้วด้วยสิ ไม่ใช่ว่าท้องแรก ก็สู้ๆกันไปเนาะ ก็สงสารเขาอยู่ครับ ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ไง ผิดหวัง แต่ก็คุยกันก่อนแล้วว่าเราจะคาดหวังไม่ได้ เพราะเราเคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้ไง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าถ้าเราปรึกษาหมอแล้ว หมอจะให้ทำแบบไหน จะเป็นที่ผมหรือเป็นที่ผู้หญิง เดี๋ยว ขออนุญาตขับรถครับ ไม่ได้เอา ขาตั้งหนีบกล้องมา มันไหล ครับ เดี๋ยวจะไปรับเขาแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับ ร้านหมูข้าวหมูกรอบแล้วนะครับ นี่เขาชื่อร้านอะไรนะ ครัวพ่อเตานะครับกะเพราหอม เสาให้สระบุรีนะครับ มาดูกันได้ เดี๋ยวเราลงไปดูของเราเสร็จหรือยัง โอ้แดดร้อนจัง กะเพราที่สั่งไอ้ที่เผาที่สั่งไว้
ยังไม่ได้ค่ะ
อ๋ออีกหลายคิวไหมพี่
สี่พี่แล้วก็ถึงจะถึงแต่ก็
ครับครับ รอคิวสักแป๊บ4 คิว นั่งรอกัน ของอร่อยต้องรอหน่อย คนเยอะอยู่นะครับที่นี่ เดี๋ยวเรามารอกันอีกแป๊บหนึ่ง ได้แล้วครับ ไปร้านครัวพ่อเตานะครับ ราคาไม่แพงนะ แฟนติดอกติดใจเพราะเขาทำถึงรสชาติ ถึงพริกถึงขิงดิ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถกันนะครับ ร้อนมาก ไป มุ่งหน้ากันต่อ เป็นไอ้นี่นะครับกะเพราไม่ใช่ดิพริกเผาหมูกรอบไข่ดาวนะครับ บอกเลยที่นี่ เด็ดมาก ไปเดินทางกันครับ วันนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ นี่คนป่วย ก็จะกินข้าวบรรยากาศ แคมปิ้ง ริมป่า <laughs> นี่ริมระเบียง เดี๋ยววันนี้ก็ได้กลับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกับข้าววันนี้กัน พริกเผาหมูกรอบ ลูกชิ้น เป็นไงบ้าง
หายแล้ว
ดีขึ้นยัง ไม่ปวดแล้วมั้งนะ พร้อมไปเที่ยวได้นะ พร้อมไหม
ไปเที่ยวไม่ได้เที่ยวหลายเดือนแล้ว
ไม่ได้เที่ยวหลายเดือนแล้ว เด็กๆที่บ้านก็รอแล้วงองเงกันหมดแล้วน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานข้าวกันนะครับ เดี๋ยวออกตอนไหนก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูแต่ออกวันนี้แหละครับ ขอทานข้าวสักครู่ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับบ่ายโมงกว่าแล้ว ไม่รู้หมอก็จะให้กลับเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ก็เหมือนว่าสุขภาพแข็งแรงดีแล้วล่ะ ไม่ปวด ไม่เจ็บละ เป็นไงบ้าง
ดีแล้วดีขึ้นแล้ว
ดีแล้ว ไปเที่ยวอย่างเดียวเลย ไปเที่ยวคิดถึงหมากันเนี่ย ฮะ คิดถึงหมาไหม
ไอ้ที่บ้านเนี่ยรอ
ที่บ้าน โอ้เห็นมันเห็นผมก็ลงรถมามันวิ่งหาแกเลยรอบบ้านเลย แต่ไม่เจอวันนี้แหละก็ได้เจอกันอาจจะเป็นเวลาเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรา รอหมออย่างเดียวว่าเขาจะว่ายังไงบ้างครับ เปลี่ยนชุดแล้ว เห็นหน้าแล้ว เตรียมตัวกลับบ้าน เตรียมตัวกลับบ้าน เอาแม่ไปเลยเหรอ พอแล้วเหลือไว้นี่แหละเผื่อใครได้ใช้ต่อ พอละ ไป กลับบ้านกัน อันนี้รอรับยาก่อนกลับนะครับ เตรียมขึ้นลิฟต์ลงข้างล่างแล้วกลับบ้าน มาขึ้นมา กดเลย เรื่องร้ายๆก็ผ่านไปละ แต่มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆ <laughs> คิดถึงแต่หมามั้งเนี่ย นี่ปิดแมสเสียงก็จะอู้อี้หน่อย อ่ะไปเอารถละ นี่ก็ อยู่ที่ลานจอดรถแล้วละครับกำลัง ออกไปรับภรรยากลับบ้าน ดีใจนะก็ได้กลับบ้านละ เรื่องร้ายๆก็ผ่านไปแล้วต่อไปก็เจอแต่เรื่องดีๆ เราก็คงคิดถึงหมาคิดถึงบ้านนั่นแหละ กลับบ้านเราดีกว่า นี่ผมก็เดี๋ยวกำลังวนรถไปจอด เขาไม่เคยนอน ผมกับเขาไม่เคยนอนห่างกันเลยไงไม่เคยแยกกันจากกันอะไร แม้แต่คืนเดียวก็ เมื่อคืนนอนคนเดียวก็เหงาเหงานะเหงาเหงา เขาก็คงจะเหงาเหมือนกันก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้บ่อยๆหรอกครับ เที่ยวหน้าก็ ถ้าจะมีลูกจริงๆจะปล่อยมีลูกก็ต้องปรึกษาหมอ ก่อน ตอนนี้เขาเด็กๆก็คิดถึงเขาแย่แล้วล่ะ พี่แป๋วพี่แวว น้องน้อย หมา3ตัวเขา ปกติผมไปขายของแล้วหมา3ตัวได้จะอยู่กับเขาตลอดเวลา จะไม่ไปไหนเลยจะไม่ห่างนอนด้วยกันตลอด เมื่อคืนน้องหมาก็ไม่นอนเลย จะคอย นั่งเฝ้ามองชะเง้อมองก็ผมเห็นผมก็สงสารจัง มีที่จอดรถแล้ว ไปรับคนไข้ ครับเจ้าคนหนึ่งกำลังเดินมา ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ มาละขึ้นรถละ มากลับบ้านกันแล้ว นั่งได้ไหมกระเป๋าอยู่ข้างหลังนะ จังหนึ่ง เอาแบบ เดี๋ยวกัน ลองน้ำหกนะ เดี๋ยวมาดูกันเด็กๆจะคึกแค่ไหน เขาไม่ได้เจอแม่เขา1 วัน 2 วันนี่เนาะ2 วันกับอีก1 คืน มันจะคึกคักกันน่าดู <laughs> อันนี้ก็เหงาแล้วคิดว่าแกทิ้งไปแล้วมั้งเนาะ ไปเดี๋ยวมาดูตอนกลับบ้านกันครับ ว่าเด็กๆจะเป็นยังไงกัน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ลงรถ เดี๋ยว ตามไปดูเด็กๆกัน ว่า จะตื่นเต้นกันแค่ไหนเปล่า ไหนแล้วก็เปิดประตูก่อน กลับบ้านกัน แดดร้อนแล้ว สัมภาระกระเป๋าโดเรมอนที่แรกมาจากเซเว่นได้อันนี้เขาได้ใช้งานแล้วนะ ดูนะดูก็เห็นนะ แววเลย ฮะ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวแกได้เพิ่งออกเดี๋ยวก็จะไปดูมันเลยว่าจะวิ่งกันอะไร ก็คือกันใหญ่แล้วมั้ง ก็ไปรู้แล้วก็มาก็เปิดน้ำบ่อปลาที่ไว้ท่วมเลย ปิดโล่ ปิด เดี๋ยวแกรอตรงนี้กัน จะดูว่าปฏิกิริยา เด็กๆ ว่าจะคึกกันแค่ไหน
แล้วเนี่ย
วิ่งหากันเลยนะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆกัน มาแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว นะ เปิดประตูห้องเราเตรียมตัว ไป ไปแล้วอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเตยอยู่ไหนวะ เตยอยู่ไหนวะ เรียกดิ
มาเร็ว น้อย
นี่เร็ว
น้อยไปไหนอ่ะ
ไหนนี่อย่างงี้หุ่น
น้อย
โอ้โห
ไอ้น้อยดีใจสุด
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ผ่านพ้นไปแล้ว เดี๋ยว เรามาเตรียม รถตู้กันจะไปเที่ยวกันแล้ว เด็กๆพร้อมไหม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ